สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรนดอมกับหัวข้อ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ มาดูกันเลยนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะ เป็นดวงแบบโดยรวม อ่านแบบโดยรวมไม่ได้เจาะจงเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ขอดูลักษณะของคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณหน่อย เขาเป็นใครเอ่ย Princess of Pentacle The Wheel of Fortune นะคะ Six of Cups Princess of Cups เด็กอะ มีความเป็นเด็ก Queen of Cups ธาตุน้ำมาแรงนะคะ ธาตุน้ำสูง ธาตุน้ำธาตุดิน 10 เหรียญ โห มาทั้ง King of Cups Queen of Cups ว้าว คนนี้ดีนะ คนนี้ดีมากๆเลยนะ โอเค อ่ะ คนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ อยู่ในธาตุน้ำ ธาตุดิน หลักๆ ลัคนาราศีของเขานะคะ ธาตุน้ำก็จะเป็นมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุดินจะเป็นกันย์มังกรพฤษภนะคะ ธาตุไฟมีอยู่นิดหน่อยนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ อ่ะ คนนี้นะ เป็นคนน่ารัก น่ารักมากกว่าหล่อหรือสวย จะเป็นแนวน่ารักอะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คนเนี้ย หน้าตาดี หน้าเด็ก และเขาก็น่าจะเด็กกว่าคุณด้วย อายุของเขาอะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่เด็กกว่า แต่ถ้าเขาอายุมากกว่าคุณ เขาก็เป็นคนที่มีความแบบมุ้งมิ้งงุ้งงิ้งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว แล้วก็อาจจะหน้าเด็กได้ด้วย คือไพ่ถ้วยออกมาแบบว่าทั้งคิงทั้งควีนแล้วก็ทั้งเด็กเด็กถ้วย คือเป็นคนที่ ต้องพูดว่าน่ารักใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมาก <laughs> เป็นคนน่ารักสดใสนะคะ อ่อนโยน อ่อนหวาน เป็นผู้หญิงก็คือเป็นแนวแบบผู้หญิงจ๋าแบบว่า น่ารักน่าทนุถนอมอะแบบน่าเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ใช่แนวเซ็กซี่เร่าร้อนอะไรอย่างงี้นะ ไม่ใช่นะ เป็นแนวแบบเด็กๆใสๆ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายแนวแบบอบอุ่น เป็น พ่อไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ย พ่อไมโครเวฟ <laughs> คืออบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เป็น ผู้ฟังที่ดี แล้วก็เป็นคนที่แบบให้คำปรึกษาอะไรได้ดีนะคะ เข้าอกเข้าใจคนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่น จิตใจอ่อนโยน อบอ้อมอารี อะไรจะดีปานนั้น เป็นคนอบอุ่นรักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่ เป็นคนเก่งคนนึงนะ เป็นคนเก่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ด้วยความที่ดวงของเขาด้วย ดวงของเขาค่อนข้างจะส่งเสริมเขานะคะ ให้เขาประสบความสำเร็จ ใน สิ่งต่างๆที่เขาคิดที่เขาหวัง หรือว่าการงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ มีความมั่นคงในชีวิตของเขาได้ บางคนอาจจะแบบว่าเกิดมาฐานะดีอยู่แล้วด้วย ฐานะดีไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรก็ ง่ายๆอ่ะ มันเหมือนกับแบบว่า เหมือนถูกปูทางมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ถามว่าเป็นคนเก่าได้ไหม จริงๆอ่ะ ถึงมันจะมีไพ่6ถ้วยออกมา แต่ครั้งเนี้ยผู้อ่านไม่ค่อยมีความรู้สึกถึงคนเก่า ถึง energy คนเก่าเท่าไหร่ แต่ ขอตีความหมายเป็นเด็กแล้วกัน หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณ เป็นคนที่คุณเคยรู้จัก หรือว่าเคยคบหา เป็นเพื่อนนะคะ หรือรู้จักมาตั้งแต่สมัยแบบเป็นเด็ก เคยเจอกันตั้งแต่เป็นเด็ก ห่างหายกันไปนานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นได้ แต่โดยรวมแล้ว ผู้อ่านคิดว่าเป็น energy พลังงานแบบคนใหม่ๆมากกว่านะ หรือไม่คุณก็เจอแล้วก็ได้ ถามว่าเป็นคนที่เจออยู่แล้ว คบคุยอยู่แล้วในตอนนี้ได้ไหมก็ได้นะคะ ถ้าเขามีลักษณะแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน คุณอาจจะเจอเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะยังไม่เจออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าถามว่าเป็นพลังงานคนเก่าที่จะกลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยไหม ก็ไม่ค่อยจะไม่ค่อยน่าจะใช่คนเก่าอะค่ะ ไม่ค่อยรู้สึกอย่างนั้น โอเค ทีนี้ <coughs> ลักษณะของเขาบอกไปแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแล้วเขาจะเข้ามาหาคุณเนี่ย เข้ามายังไง แล้วก็ต้องการอะไร เข้ามาเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ <coughs> หกไม้ออกมาอีกแล้ว เข้ามาเพื่อพิชิตใจ ควีนเหรียญ Strength ที่พูดเล่นเมื่อกี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะ ที่บอกว่าจะเข้ามาพิชิตใจคุณเนี่ย โอ้โห The Sun <coughs> อ่ะ เขาจะเข้ามาทำไม เข้ามาเพื่ออะไร ก็อย่างที่บอก เข้ามาพิชิตใจคุณนั่นแหละ เข้ามาเพื่อที่จะมอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณ และทำให้ชีวิตของคุณมีความสุข เมื่อคุณได้เจอเขา เมื่อคุณได้คบหากับเขา มี energy ของความเป็นเนื้อคู่สูงนะคะ เป็นคู่กัน แล้วเขาก็จะทำให้คุณเนี่ย มีความสุข มีความสดใสในชีวิต เหมือนมีแสงสว่าง มีสปอตไลท์ฉายลงมาที่คุณ ถ้าใครที่เคยมืดมน หมองมัว เจอความรักที่ผิดหวัง ความรักที่ไม่สุขสมหวังอะไรอย่างเงี้ย เตรียมตัวรับความสุข เพราะถ้าคุณเจอคนคนนี้เมื่อไหร่ เขาเข้ามาแบบจริงจัง จริงใจ และก็จะมอบแต่สิ่งดีๆให้กับคุณ เพราะคนคนนั้นน่ะ เขาบอกเขาพร้อมแล้ว ตัวเขาดูมีความพร้อมทางหน้าที่การงาน แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของเขา อย่างที่บอกไปเมื่อกี้อะ ลักษณะของเขาอะนะคะ แล้วเมื่อเขาเจอคุณอะ เขาก็จะดึงคุณให้ขึ้นไปในจุดที่ดีกว่าเดิม ชีวิตคุณอาจจะดีอยู่แล้วก็ได้ แต่เมื่อเจอเขามันก็จะยิ่งดีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีแต่ความสุข คุณเห็นไหม ไพ่สุดท้ายเป็น The Sun อะ แล้วก็ Strength คือมีความสุขสมหวังยั่งยืนนะคะ เป็นความรักที่สนิทสนมกลมเกลียวเข้ากันได้อย่างดี ได้อย่างลงตัว แล้วก็ดูแลเกื้อกูลกัน เกื้อหนุนกันได้อย่างดีงามมากๆเลยนะคะ เขาเข้ามามีแต่ความรู้สึกดีๆ มีแต่เรื่องดีๆ จะมามอบให้กับคุณ มีโอกาสได้สละโสดกับคนคนนี้ด้วยนะ สละโสดแบบหมายถึงแบบได้แต่งงแต่งงานได้ลงเอยกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ Worth waiting for ถ้าใครยังไม่เจอ รอก่อนรอก่อนนะคะ รอก่อน เดี๋ยวเจอ Worth waiting for แล้วมันคุ้มค่าที่จะรอคอย ไพ่บอกว่ามันคุ้มค่าที่จะรอคอย ผู้อ่านก็คิดว่าคุ้มค่า คือถ้าเจอแล้วได้แบบเนี้ย คุ้มแน่นอน รอไปเหอะ 10 ปี 20 ปี <laughs> นานไปไหม เฟิร์ส เขาจะเข้ามาจีบคุณ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกเหมือน 14 อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย Keep an open mind เขาอาจจะแบบว่าไม่เหมือนกับที่คุณคิดเอาไว้หรือว่าที่คุณวาดฝันเอาไว้สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีบางอย่างที่ ไม่ตรงสเปคคุณบ้าง แต่ว่า อยากจะบอกให้คุณเปิดใจ เปิดใจหน่อย เพราะยังไงซะเท่าที่ดูเนี่ย คนคนนี้ดีนะ คนคนนี้เป็นคนดีนะ เช่น เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ เด็กกว่าคุณมากๆ แต่คุณไม่ชอบเด็กอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเปิดใจคบเด็กดู ก็กรุบกรุบดีนะ <laughs> จะได้เป็นอมตะไง กินเด็กนะคะ คุณจะเป็นอมตะ คุณจะไม่มีวันแก่ Cassette Outdated thinking conditioning replying event over in your head อาจจะเป็น คนที่คุณเคยเจออยู่แล้ว เคย พบเคยเจอเคยคบหา หรือว่าเพื่อนเก่า สมัยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนไม่ได้แบบว่าสนิทสนมอะไรกัน แต่เคยรู้จักกันก็เป็นได้ Kisses unconditionally loving giving and receiving affection falling in love อ่ะนะคะ เขาก็จะเข้ามามอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณ นั่นแหละ มีอีกสักนิดหนึ่ง No need to worry Remain positive within the next few weeks เขาบอกว่าไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ ให้ คิดบวกเข้าไว้นะคะ แล้วก็ within the next few weeks ภายใน 2-3 สัปดาห์ บางคนภายใน 2-3 สัปดาห์นี้อาจจะได้เจอ บางคนเจอแล้ว หรือบางคนอาจจะนานกว่านี้ก็ได้นะ แต่ อาจจะเป็นภาพรวมพลังงานส่วนใหญ่ภายใน 2-3 สัปดาห์ที่จะได้เจอกับคนคนนี้ หรือไม่ถ้าเจอแล้วก็อาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่พิเศษ เช่นอาจจะเจอกันแล้วแต่ยังแบบ เป็นแค่คนรู้จัก เป็นแค่คนที่แบบ คุยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ภายใน 2-3 สัปดาห์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง มีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เช่นเขาอาจจะขอคุณเป็นแฟน ขอคบหาอย่างจริงจังอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าใครที่คบกันอยู่แล้วก็อาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ ภายใน 2-3 สัปดาห์เนาะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ